เห็นพี่ๆสอบถามนะครับว่ารถเกี่ยวเนี่ยเหลือเยอะไหมเหลืออะไรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะลองมาคิดให้ชมนะครับ แถวเนี้ยเป็นนาปีเป็นข้าวหอมมะลิเดี๋ยวผมตีให้ฟังนะครับ ตีง่ายๆครับ ไร่ละ600เท่ากันหมดเลยบางที่ก็อาจจะแพงกว่านี้แต่ที่ผมได้คือ600 600ครับ600ค่าอะไรบ้างครับถ้าเราไม่ได้ขับเองอย่างผมนะไม่ได้ขับเองเราต้องเสียค่าคนขับและไร่ละ50 บาทลบไปครับ50 บาทครับเหลือ550แล้วมีค่าอะไรอีกที่มาอยู่นี่เราไม่อยู่ต่างถิ่นนะเราไม่อยู่บ้านเรา เราต้องมีหน้าครับมีหน้าที่หางานให้เราครับลบไปอีก50 บาทครับ ลบอีก50 บาทนะครับ เหลือ500แล้วครับ2อย่าง500เหลือ500แล้วแล้วเสียค่าอะไรอีกครับเสียค่าน้ำมันครับค่าน้ำมันค่า ไร่หนึ่งผมตีให้ประมาณ โหลมบ้างอะไรบ้างครับ ตีให้3 ลิตรอ่ะตีให้4 ลิตรเลยตีให้150ครับลบอีก150ครับแต่ถ้ามันเป็นนาแห้งๆ ไม่โหลมมันก็จะไม่ถึงประมาณ3 ลิตรกว่าถ้ามันโหลมเยอะอะไรเยอะมันก็ เสียเยอะครับตีให้เลย150 บาท ตอนนี้ผมเหลือ350ครับ ในหน้าคนขับน้ำมันเหลือ350และค่าอะไรอีก รถเกี่ยวนะครับมันไม่สามารถเดินมาเกี่ยวเองได้มันต้องมีรถย้ายครับแต่ที่เนี้ยผม ก็เหมารถครับเติมน้ำมันเองครับเหมาไว้20,000ครับเติมน้ำมันเอง ถ้าผมแค่เกี่ยวประมาณ400 ไร่ก็ประมาณไร่ละ60 บาทถ้า500 ไร่ก็ประมาณไร่ละ50 บาท ผมคิดเผื่อไปเลยเช่ารถแล้วผมต้องเติมน้ำมันอีก ผมตีไปเลยลบอีก60 บาท ลบไป60 บาท ตอนนี้เหลือ290แล้วครับ มีอะไรอีกอะ แทบทุกวันครับมันก็ต้องมีสายพานลูกปืน ที่มัน สึกหรอไปเพราะสายพานใช้เยอะลูกปืนก็มีหลายหลายตับครับ ค่าสายพานค่าลูกปืนผมตีให้อีกไร่ละ50 บาทครับลบไปอีก50 บาทครับ เหลือ240แล้วครับ240แล้วจะมีค่าอะไรอีก ค่าจีปาถะครับอย่างเช่น ค่าน้ำค่ากินค่าอาจจะระบีบ้างอะไรบ้างครับ จีปาถะทั้งหลายครับผมตีให้ไปอีกไร่ละ50 บาทครับลบไปอีก50 บาทครับ เหลือ190 บาทครับตอนนี้นะตอนนี้ครับ ไม่เกี่ยวกับ ถ้าสมมติ รถผมไปติดลมจ้างแมคโครอีกนะครับไปติดมา2 ครั้งแหละต้องจ้างแมคโครถ้าไปชนตอแต่จะไม่เจอครับแต่มีคน ปักต่อไว้แล้วถ้าเจอต่อเขาจะปักไปแต่บางที่ที่ผมเห็นในกลุ่มเขาไม่ได้ปักครับชนต่ออีก ต้องเสียค่า ซ่อมรถอีกต่างหากโอ้น่าจะหลายอ่ะอันนั้นเราไม่คิดเพราะว่าเรายังไม่เจออันนี้จากประสบการณ์จริงนะ ตีกลมๆครับ เหลือ200ไร่200ครับนะครับไร่200ไม่ได้อันนี้ไม่ได้รวมค่าที่ผมเอาเทรลเลอร์ ขนรถมาจากชัยนาทมาบุรีรัมย์นะครับ ถ้าคิดรวมก็น่าจะลบอีกประมาณไร่20 บาทเหลือประมาณ170 บาท ค่าคนขับเทรลเลอร์อีก ค่าน้ำมันตอนมารับอีกโอ้โหหลายอย่างครับถ้าคิดจริงๆอ่ะเอาผมให้เลย150 บาทที่แบบเหลือแน่ๆเลย150 บาทเพราะกลับไปต้องซ่อมรถเกี่ยวต้องซื้ออะไรซ่อมรถเกี่ยวเพื่อสูบซีอะไรบูรณะใหม่เพื่อไปเกี่ยว ครั้งต่อไปครับ150 บาทนะให้150 บาท วันหนึ่ง ผมเกี่ยว40 ไร่40คูณ150เหลือประมาณ 6,000 ครับ วันหนึ่งนะครับ วันหนึ่งประมาณเหลือประมาณ 6,000สมมติว่าตอนเนี้ยผมยังเกี่ยวได้ไม่ถึง500 ไร่เลย เกือบ400ตีให้400ครับผมมาอยู่แถวที่3อ่ะ ทั้งเจอฝน เกี่ยวไม่ได้ครับเจอหนักข้าวน้ำท่วมอะไรเงี้ยเกี่ยวไม่ได้หลายอย่างครับ ตั้งแต่วันที่3ถึง23ผมเกี่ยวมา400 ไร่20 วันครับ400คูณ150 60,000 20 วันเนี่ย กับการที่แบบเอากำไรนะ60,000ครับ ถ้าสมมติจบข่าวเลย จบข่าวเนี้ยผมเกี่ยวได้500 ไร่500 ไร่500คูณ150ผมจะเหลือ 75,000ครับ 75,000นะเนี่ยเราเดียว 75,000ถ้าสมมติเอาจริงๆจังๆเลยนะ แบบว่า เราต้องการกำไรจากรถเนี่ยรถเกี่ยวเนี่ยเราต้องการกำไรจากมันเลย 75,000ตั้งราคารถนะครับเตกลมๆไปนะครับ2.5 ล้านอันนี้ไม่รวมเทรลเลอร์นะ ถ้าผมรวมเทรลเลอร์ให้ เทรลเลอร์ผมว่ามันเทรลเลอร์ แมคโครนะครับเขียนแมคโครด้วยเขียนรถเกี่ยวด้วยถ้าสมมติคนไหนที่ไม่มีแมคโครไม่มีเทรลเลอร์อยู่แล้ว เทรลเลอร์ผมว่าประมาณ เกือบ 1.5 ล้านผมตีให้ล้านหนึ่ง รถเกี่ยว2.5 ล้านเป็น3.5 ล้านครับ3.5 ล้าน หาร 75,000
คูณ
คิดยังไงวะ ปีนึง 75,000 75,000หาร3.5 ล้าน 3.5 ล้าน อันนี้คือคราวเดียวนะครับ3.5 ล้านหาร 75,000 สมมุติว่า เราจะเกี่ยวข้าวนาปีอย่างเดียวนะครับรถเกี่ยวรถเทรลเลอร์ที่เราลงทุนนะครับ เราจะใช้ ระยะคืนทุนของมันนะครับระยะประมาณ46ปีครับ46ปีนะ แต่ถ้าอันนี้แถวบ้านผมอะทำนา2คราว แต่ที่บ้านผมอะ เขาเกี่ยวละไร่ละ150ผมจะเหลือกำไรประมาณไร่ละ100ถึงป่ะไม่รู้เพราะ เราไม่หนึ่งเราไม่เสียค่าในหน้าเนาะ มันก็บวกไป50 บาท ค่ารถย้ายมันก็ต้องใช้น้ำมันอยู่แล้ว ถ้าเกี่ยวแถวบ้านเรามันก็ได้เพิ่มมา50 บาทเมื่อกี้อยากเหลือไร่เท่าไหร่นะ ไร่ละ150ไร่ละ150ที่นู่นรับงาน450เท่ากับเสมอตัว นะครับเกี่ยวที่นู่นนะเข้ากับเสมอตัว อ่ะตีกำไรไร่ละ100ไป ไร่ละ100เกี่ยวคราวหนึ่ง500ไร่ก็50,000สองคราวก็100,000 100,000บวกไอ้นี่170,000ตีกลมให้200,000เลยปีนึงเอาไป200,000 200,000 3,500,000หาร200,000ประมาณ17 ปีครึ่งครับ 17.5 ปีครับคืนทุน นะครับ แต่ถ้าเรามีงานเยอะคันหนึ่งเข้ามาเกี่ยวอีสานอ่ะ มีงานเยอะเกี่ยวได้เยอะเขาก็คืนทุนไวครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับรถเกี่ยวอ่ะ ที่เขาทำกันเยอะๆที่เจ้านึงมีแบบหลายๆคันอ่ะเขาทำยังไงถึงเหลือกำไรครับเพราะว่า รถเกี่ยวเนี่ย ค่อนข้างที่จะซ่อมบำรุงเยอะอย่างเช่นจาระบีเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย อัดเนี่ยเกือบ100 จุกอะ จาระบีถ้าไม่โคนะครับอัดประมาณ 10 กว่าจุด ไม่เยอะ หนึ่งเลยถ้าจาระบีเนี่ย เห็นเลย รถเกี่ยวต้องใช้เยอะกว่าแน่นอนถ้าจาระบีนะ ถ้าเปรียบกันนะครับ รถเกี่ยวผม1 ปีกับแมคโคร2 ปีนะครับผมเปรียบให้ฟังนะ ตอนนี้ค่าบำรุงรถเกี่ยวผมอะ น่าจะเสียไปประมาณ 3-4 หมื่น น่าจะเห็นจะได้ ค่าสายพาน อาทีให้20,000ค่าสายพานลูกปืน กรรไกรตัดข้าวบ้าง หลายอย่างครับประมาณ20,000นะครับแล้วเกี่ยวก็แต่รถเกี่ยวมันดีอย่างมันเหนื่อยแค่ปีนึงอะเกี่ยวข้าวก็20 วันก็ปีนึงเหนื่อยแค่60 วันถ้าเกี่ยว3คราวนะเหนื่อยแค่60 วัน แต่แมคโครเหนื่อยทั้งปี แต่การสึกหรอของรถเกี่ยวกับแมคโครมันต่างกันเยอะ รถเกี่ยวผมซื้อมาแมคโครผมซื้อมา2 ปีนะ ผมนอกจากค่าคนขับค่าเทรลเลอร์ค่าน้ำมันนะครับค่าแมคโครนะเพราะเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีอะไรฟรีหมด ผมเสีย ค่าซื้อฟันไปประมาณ2ชุดนะประมาณ 4,000 มั้ง น่าจะ 4,000 ครับเพราะว่าฟันหมดไป2ชุด2ปีครับเพิ่งเสียแบบว่าไม่เกี่ยวค่างวดนะ หมดประมาณ 4,000 ครับแต่รถเกี่ยวเนี่ยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิก จาระบีเนี่ยลูกปืนต่างๆเนี่ยหมดประมาณ 20,000 30,000 นะครับ แล้วแมคโครอ่ะ มันดีกว่ารถเกี่ยวอย่างหนึ่งคือ ฝนจะตกมันก็ทำงานได้ แต่มันอาจจะได้น้อยกว่าแมคโครครับ แต่ถ้ารถเกี่ยวอ่ะทำงานเต็มๆอ่ะมันก็เหลือเยอะกว่าแมคโครอย่างรถเกี่ยวเนี่ยผมเนี่ยเขาขับบางทีอ่ะ ถึง เที่ยงคืนตี 1ตี 2ครับวันนึงก็40 ไร่50 ไร่ครับ มันก็เหลือ 6,000แมคโครวันหนึ่ง8 ชั่วโมง8 ชั่วโมงก็เหลือ 5,000 ในราคารถที่เท่ากันนะครับประมาณ2ไม่ข้าม3 ล้านไม่ข้าม3 ล้านเท่ากันนะ แมคโครทำงาน8 ชั่วโมงครับ 10,000 รับงาน 10,000 ต่อวันเสียค่าอะไรบ้าง แมคโครจะเสีย1ค่าน้ำมันประมาณ 3,500 สี่ให้ค่าเรืออีก500เป็น 4,000 แล้วก็ค่าคนขับอีก 1,000 เป็น 5,000 รับมา 10,000 เราจะเหลือ 5,000 นะครับแต่ทำงานแค่8 ชั่วโมง แมคโครข้อดีของมันคือฝนจะตก จะยังไงถ้าเขาเหมาวันไปแล้วทำงานได้ทั้งวันครับนะจะยังไงก็ทำงานได้แต่รถเกี่ยวนี่ฝนมานี่เราต้องเลิกเกี่ยวแหละบางทีรถเกี่ยวเนี่ย เราเข็นออกจากบ้านไป ฝนไม่ตกแต่จะลงนาปุ๊บฝนตกเกี่ยวไม่ได้เข็นรถเกี่ยวกลับบ้านครับ นะครับมันข้อเนี่ยข้อเสียมันแล้วรถเกี่ยวอย่างหนึ่ง อันนี้คือปัจจัยหลักที่เขาเจอกันเลย แต่ผมยังไม่เจอผมไม่น่าจะเจอเพราะในหน้าผมดีในหน้าโกง กันเป็นทอดๆครับทำกันแบบเป็นกระบวนการ นะครับอย่างเช่น นาเนี่ย25 ไร่ อันนี้เขาเล่าให้ฟังนะครับผมไม่เคยเจอนะในหน้าผมดีชาวนาที่มาเกี่ยวที่เนี่ยดี บอกเต็มจำนวนไร่นะครับบอกเต็มครับ5 ไร่บอก5 ไร่ครับสมมติเนี่ยอย่างนาสมมติ5 ไร่เนี่ย มันมีหัวคะน้าใหญ่เนี่ยบอกเรา4 ไร่เราก็รับได้แต่บางคนเจอที่ไม่ใช่ผมนะครับนา25 ไร่เหลือ18 ไร่ครับ เหลือ18 ไร่บางทีโดนโกงทั้งชาวนา แล้วก็ในหน้ารถเกี่ยวนะสมมติยกตัวอย่างเช่น ตัวอย่างง่ายๆเช่นนา25 ไร่ ชาวนาบอกก่อนเลย นาเนี่ย20 ไร่ หายไปแล้ว5 ไร่นะ โดนอะไรอีกโดนในหน้าอีก ในหน้าไปกินอีก บอกว่านาเนี่ยที่เกี่ยวเนี่ย18 ไร่ หายไป7 ไร่แล้ว ที่เราจะได้นะ เราเสียไปแล้ว แต่ผมอะคือโชคดีที่ไม่เจอไอ้สิ่งพวกนี้ไม่เจอตอไม่เจอชาวนาโกงไม่เจอในหน้าโกงครับอันนี้คือโชคดี ที่เรายังพอเหลือ นะครับถ้าใครไปหน่อย ผมบอกเลย ว่าเจอเพราะในกลุ่มอ่ะ ที่เขาในกลุ่มเกี่ยวอ่ะเห็นเขาเจอกันมาเยอะนะครับเจอกันมาเยอะและในกลุ่มอ่ะโอ้แต่ละคันเนี่ยที่ติดอ่ะ สมมติว่าตอนนี้รถเกี่ยวไปอ่ะหลงติดบางคันอ่ะคู่กัน 2-3 วันเลยนะตกสะตกคลิปคันบ้างตกคันบ้างลงจ้างรถกู้เยอะแยะมากมายครับ ผมก็จม2 ครั้งแต่แมคโครผมอะยังไม่เคยจมสักครั้งเลย ความคิดผมนะถ้าถามความคิดผมนะครับแมคโครกับรถเกี่ยว อะไรดีกว่ากัน ผมว่าแมคโคร แต่รถเกี่ยวสนุกนะอยู่กับชาวไร่ชาวนาเนี่ยก็สนุกนะครับ เหลือไม่เยอะครับเหลือไม่เยอะนะครับ ใครที่อยากรู้อะ อะไรอะมากกว่านี้ลองเม้นมาครับถ้าผม ตอบได้ ผมแนะนำได้ผมก็จะแนะนำนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะที่เขาทำเหลือเยอะเขาทำยังไงครับเรายังมือใหม่ด้วยยังมีรถเกี่ยวไปถึงปีเราอาจจะยังมีประสบการณ์ไม่เยอะนะครับยังมีประสบการณ์ไม่เยอะบางคนน่ะโอ้มีรถเกี่ยวเนี่ยรวยนะครับรวยเลย นี่ครับก็อันนี้ก็คือแบบว่าประสบการณ์จริงจากผมครับเล็กๆน้อยๆครับกับ รถเกี่ยวว่ามันเหลือเท่าไหร่มันเหลือเยอะไหม นะครับต้องเสียค่าอะไรบ้างครับต่างๆนานาครับเนาะประมาณนี้ครับเหลือไม่เยอะครับก็ ถ้าเอาจริงๆอ่ะ แทบขาดทุนสำหรับตัวผมอาจจะบริหารงานไม่เป็นครับ แทบขาดทุนครับนะแต่ก็พออยู่ได้ครับพออยู่ได้นะถูๆถ่ายกันไปก็พออยู่ได้ครับงานแมคโครบ้างงานรถเกี่ยวบ้างงานรถเกี่ยวบ้างก็พออยู่ได้ครับอยากรู้อะไรครับเม้นมานะครับ เม้นไหนที่พอจะเป็นความรู้เดี๋ยวผม มาตอบให้นะครับนะอยากรู้อะไรเม้นมาครับเดี๋ยวผมจะการตอบให้ครับผม